แพนด้า กังฟูตัวกลมกับชีวิตสุดทะเล้น ถ้าพูดถึงสัตว์ที่ทั้งน่ารักและชวนหัวเราะ แพนด้าคือตัวท็อปอันดับหนึ่งที่ไม่มีใครแซงได้ เจ้าหมีขาวดำตัวอ้วนกลมนี้ไม่ได้มีดีแค่ความน่ารัก แต่มันยังเป็นนักสร้างรอยยิ้มประจำโลก ด้วยท่าทีชวนป่วนและนิสัยสุดฮาจนใครๆก็อดใจไม่ไหวที่จะหลงรักมัน อย่ามองว่าฉันนั้นอ้วนกลม เพราะฉันนั้นคือกังฟูแพนด้า แม้รูปร่างของมันจะอวบอ้วนเหมือนตุ๊กตาหมีขนาดยักษ์ แต่แพนด้าก็ไม่ได้แค่นั่งสัตว์นั่งเฉยๆ เจ้าตัวนี้มันชอบปีนต้นไม้ ใช่แล้ว ฟังไม่ผิด แม้จะดูเหมือนปีนขึ้นไปแล้วต้องเรียกรถเครนลงมาช่วยลง แต่แพนด้ายังกล้าปีนไปชิลๆบนยอดไม้ และบางครั้งก็เผลอหล่นลงมาแบบไม่เกรงใจแรงโน้มถ่วง โลกนี้กลายเป็นสนามเด็กเล่นของมันไปแล้ว และแพนด้าก็เหมือนจะสมัครใจเป็นตัวตลกประจำป่า ชีวิตนี้ของฉันต้องกิน กิน กิน แล้วก็กิน หนึ่งในนิสัยที่แพนด้าน่ารักมากสุดก็คือการกินโดยเฉพาะไผ่ ไผ่คือลมหายใจของแพนด้า พวกมันกินไผ่วันละ สิบสองถึงสามสิบแปด กิโลกรัม ใช่ คุณฟังถูกต้องแล้ว และใช้เวลากินประมาณ สิบสี่ ชั่วโมงต่อวัน ถ้าคิดเป็นเวลา มันกินมากกว่าคนเรานอนเสียอีก แต่ถึงจะดูเหมือนนักกินอันดับหนึ่ง แต่แพนด้าก็ทำให้การกินดูมีสไตล์ เหมือนกำลังจับอาวุธนินจา บางครั้งมันนั่งยองๆถือไผ่ด้วยสองมือ ดูเหมือนมนุษย์นั่งกินขนมปังกลางสวน ฉันน่ะเป็นแพนด้าไม่ใช่เสือ แต่ฉันก็แสบได้นะ แม้หน้าตาของแพนด้าจะดูเหมือนคนที่ตื่นสายทุกวันเพราะขอบตานั้นดำเหลือเกิน แต่จริงๆแล้วพวกมันมีความซนและชอบเล่นซุกซนสุดๆ เจ้าตัวนี้ชอบกลิ้งไปมาเหมือนลูกบอลยักษ์ บางครั้งมันก็กลิ้งไปจนชนเพื่อนแพนด้าหรือไม่ก็ต้นไม้ แล้วก็นั่งงงว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ฉันทำอะไรผิดเหรอ พร้อมกับเกาหัวตัวเอง ถึงมันจะขาวดำแต่มันก็มากด้วยสีสันแห่งวัฒนธรรม แพนด้ายักษ์เป็นสัตว์ที่มีถิ่นกำเนิดในประเทศจีน โดยเฉพาะบริเวณป่าไผ่ในมณฑลเสฉวน ชิ่งไห่และกานซู ซึ่งเต็มไปด้วยภูเขาเขียวขจีและอากาศเย็นสบาย ที่เหมาะกับไลฟ์สไตล์อันแสนเรียบง่ายและขี้เกียจของมัน และไม่ใช่แค่สัตว์น่ารักธรรมดา แพนด้ายังได้รับการยกย่องให้เป็นสัตว์ประจำชาติของประเทศจีน สะท้อนถึงความสง่างามและมิตรภาพระหว่างวัฒนธรรม ยิ่งไปกว่านั้น แพนด้ายังถูกนำไปเป็นทูตสัตวไมตรีในการสร้างสัมพันธ์ระหว่างประเทศ เช่น การส่งแพนด้าไปยังสวนสัตว์ในประเทศต่างๆ เพื่อเป็นของขวัญจากรัฐบาลจีน ซึ่งทุกครั้งที่แพนด้าย้ายบ้านไปที่ไหน ความรักและเสียงหัวเราะก็มักจะตามไปด้วยเสมอ ด้วยเสน่ห์ขาวดำที่ครองใจโลก แพนด้าไม่ได้มีแค่ความทะเล้นเท่านั้น แต่มันยังเป็นสัญลักษณ์แห่งการอนุรักษ์ธรรมชาติอีกด้วย ปัจจุบันแพนด้าได้รับการดูแลอย่างดีในศูนย์เพาะพันธุ์และสวนสัตว์ทั่วโลก เพื่อให้มันคงอยู่กับโลกนี้ไปอีกนาน แม้ว่าพวกมันจะเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์ แต่ความพยายามของมนุษย์ช่วยทำให้จำนวนของแพนด้าเพิ่มขึ้น ในโลกที่วุ่นวาย การได้เห็นแพนด้ากลิ้งไปมาหรือนั่งกินไผ่อย่างมีความสุข เหมือนยาใจที่ทำให้เรายิ้มออก แพนด้าคือเพื่อนขนฟูที่ไม่ต้องพูดอะไรก็สร้างความสุขให้ทุกคนได้แล้ว และคุณล่ะ พร้อมจะหลงรักแพนด้าสุดทะเล้นตัวนี้แล้วหรือยังครับ?